เอาละสิเอาละสิอันนี้เป็นพาสปอร์ตเล่มเก่าครับเมื่อกี้ผม เอ็ดเลื้องเข้าไปคุณบอกว่าพาสปอร์ตเล่มนี้ถูกยกเลิกแล้ว โอ้โหแล้วว่าน้องปาดเข้าไปแล้วครับ น้องปาดเข้าไปแล้วเอายังไงเนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ยนางปาดเข้าไปทานแล้วยังไงผมต้องเอ็ดเลื้องตามเข้าไปนะครับ น่าจะไปเอ็ด border pass นะฮะเดี๋ยวไปเอ็ด border pass ก่อนนะครับเดี๋ยวทา border pass ก่อน โอ้โหได้แล้วครับ จ้างเขาแลน120ฮะ โอ้น้องเข้าไปใส่นอบัดนี้เนาะ มันไปไหนเนาะ อ้าวนึกว่าสิมาบ่ได้แล้ว โอ้ยสบายดี ต่อไปเฮาก็จะข้ามไปแบบนี้โอ้โหมันเป็นพาสปอร์ตเล่มเก่าอ่ะ เฮาไปว่างข้างกันเฮายิบบ่ได้เบิ่งนี่โอ้
รถเมล์กลายไป3 ครั้ง
เกือบเจ้าได้ขี่เข้าไปผู้เดียวเท่าบอบัตรประชาชนมานี้เรียบร้อย งานเข้าเลยแหละเจ้าได้ขี่รถแล้วก็วนกลับมา เอาวันนี้เฮาออกเดินทางดีกว่านะครับตอนนี้เฮาไปซื้อจุดจำหน่ายตั๋ว35 บาทนะครับสำหรับ รถเมล์นะฮะที่จะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว ไปซื้อบัตรก่อน มาแล้วนะฮะ ลงมาแล้วเอาละครับฮอดแล้วครับด่านเวียงจันทน์นะครับเราจะต้องเข้าไปทำเรื่องจุดนี้เสร็จแล้วก็ ออกไปทางนอกพุ้นนะครับแล้วค่อยหารถต่อนะฮะอันนี้เป็นรถที่แล่น จากฝั่งไทยมาฝั่งลาวนะครับ
ไปไหนอ่ะ
พุ้นน่ะทางพุ้นน่ะ ST Vegas
บ่ไป
ไปหาเงินเด้อมันนะโอ้ลบรถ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 เอาโชคดีบ๊ายบาย เอาละครับเดี๋ยวไปเข้าไปเอกสารเจ้ากับไปเจอกันข้างนอกเจอกันอยู่แถวเนี้ยอยู่เพิ่งข้างนอกทายก่อน
โอเค
โอเคโอเคไป เดี๋ยวเอกสารกัน ไปครับวันนี้เฮาออกเดินทางก่อนนะฮะเอกสารไปที่เรียบร้อยถ้าภายบ่มีรถก็จะมีนี่ฮะคนมาติดต่อให้รถบริการได้แต่ถ้า ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะฮะแบบราคาประหยัดประหยัดแน่ก็จะต้องเป็นทั้งพี่ครับรถเมล์ครับสายพูนครับรถเมล์สาย162นะฮะ จุดแลกเงินกันหลายจุดซื้อของกันหลายท่านหน้านี้เป็นร้านอาหารขึ้นไปกินข้าวได้เลยนะครับ เอาละฮะออกมาที่นี่ครับ หนองคายเอ้ยโบแมนนครหลวงเวียงจันทน์โอ้ยเนาะเฮานี่เนาะไปไปไปโอ้โอ้โอ้
แล้วก็หนองคาย
โอ้โอ้ โอ้แล่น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 โอ้ทาอยู่ทาอยู่ ไปไปไปคันนี้แล้วเขาจะไปคันนี้แหละ อันนี้แหละราคาประหยัดนะฮะราคาประหยัดก็ต้องมาขึ้นคันนี้เป็นรถเมล์ขึ้นไปเลย โอ้โอ้มีแอร์เสย เอาเข้าไปนั่งก่อน เอาละครับเป็นการเดินทางนะครับเข้ามานครหลวงเวียงจันทน์ครั้งแรกนะฮะของนางปาดเพิ่นนะครับมื้อนี้พาเพิ่นไปไหว้ พระธาตุหลวงอันดับแรกที่เราเข้ามาเราต้องไปที่พระธาตุหลวง นะฮะแล้วค่อยไปเที่ยวเมืองอื่นกัน พระธาตุหลวงนี่เป็นพระธาตุองค์ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับและเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง แห่งดินแดนแห่งนี้นครหลวงเวียงจันทน์ ตื่นเต้นบ่ เจริญนะแถวนี้ เข้าไปนครหลวงเวียงจันทน์นี้เจริญมากเลยนะ ตื่นตาตื่นใจแน่นอนเลยสิภาพไปใส่นั้นกับท่าเบิ่งกันนะครับแล้วนี่เฮานั่งรถเมล์อยู่ท้ารถเมล์สตาร์ทเครื่องหึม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 อยู่แต่ท่านใดที่อยากสะดวกสบายนั่งรถ3ล้อหรือรถตู้ก็มีบริการบริเวณหน้าด่านจะมีคนมาทักเลยนะฮะว่าจะไปจุดใดแน่ แต่เฮาเลือกแบบประหยัดราคาประหยัดนะครับใส่รถบัสนี่แหละนะ เอาละครับรถออกเดินทางแล้วนะครับหลังจากที่รับผู้โดยสารแน่นเอียดเลยทั้งคันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ ตลาดเช้านะครับซึ่งเป็น คิวรถตลาดเช้า ใจกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะครับ มา ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้ พานางปาดมาเทื่อแรกเลยนะฮะ ตื่นตาตื่นใจเลย มักเงาะตัวนี้ สบายดีฮอดแล้วฮอดแล้ว <laughs> ฮอดแล้วเท่านี้คือ จุดที่เราจะตลาดเช้าอ่ะตลาดเช้า
ตลาดเช้า
ตลาดเช้านครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ปะ ก็จะสามล้อละสามล้อก็จะหลายนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเพิ่นจะมาถามว่าเฮาจะไปเที่ยวไสผู้ใดที่อยากจะไปก็ขึ้นไปได้เลยนะครับสามล้อแต่เฮาเก็บบรรยากาศซะก่อนนะฮะยังบ่ไปยังบ่ไปขอบใจหลายอันนี้ก็เป็นอีกคนนึงอ่ะทักทายเฮามาอีกก็เป็นการทักทายบริการนักท่องเที่ยวนะครับบริการนักท่องเที่ยวก็สิไปไสสิไปไสก็
ได้
เอาบ่อายเพิ่นเลยนะครับตามราคาเลยเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ สามล้อหลายครับสามล้อหลายหลายนะฮะแล้วก็ด้านหน้านี่เป็นรถสองแถวนะฮะ สองแถวนี้น่าจะไปตามหัวเมืองนะตลาดเช้าทรงเปื่อย เอาเดี๋ยวเฮาน่าจะไป หารถเนาะ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจปะ
บริการสามล้อเขา
เอา เดี๋ยวจังน้อยจังน้อยก็ได้
เจ้าปฏิภากันไปใส่แด่เดี๋ยวเขาบริการ
จังน้อยกัน แล้วไป เสารถจักร
ได้
เท่าไหร่ คนละ
คนละ50 บาทไม่ได้คิดแพง
โอ โอเคได้อยู่เสารถจักรโอเคโอเคเอาได้สามล้อแล้วอายเผินนะฮะ
คนละ50 บาทเองคนละสองคนกัน100จ้า
เอาไปวันนี้ก็เอาเดินทางครับได้รถตุกๆแล้วนะครับรถ3 ล้อคนละ50 บาทนะครับ100พอดีเลยรถปะ แต่เราจะมีเสารถ มอเตอร์ไซค์นะฮะแต่ฝนพัดตกวันนี้นะเอ้า ฝนตกกันตามฝนไป ไปแบบม้วนๆนี่แหละนะครับ ฮ้อนนะ
ม่วนฝนตกบ่ฮ้อน
ฮ้อนปะ บ่ฮ้อนนะบ่ฮ้อนวันนี้เข้ามาในอากาศ ดีเสยเนอะ
อะไรกันดีฝนตก
ฝนตกตกก็ตกอ่ะเอาตกกับขี่รถจักรอ้อมขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมเอาละอัน เดี๋ยวตอนนี้เฮาเข้ามาอยู่ใจกลางแล้วใจกลางของเมือง เมื่อกันว่าเฮาสิพาไปเที่ยวใสนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับวันนี้ผมกับ นางป้านะฮะวันนี้พากันออกมา นครหลวงเวียงจันทน์แล้วเดี๋ยวไปเสารถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้เฮามาฮอดแล้วนะฮะเสารถ มอเตอร์ไซค์กันนะครับขี่เล่นจักหน่อยหนึ่ง เรนคลิกก็ได้ อันใดรถใดก็ได้
อ๋อมีรถ
อ๋อโอ้นี่แหละคลิกนี่แหละ
โอเค คันละเท่า
ขั้นเท่าไหร่ฮะมือละ
150,000
150,000โอเคโอเคเอา150,000
เอามือหนึ่งนะ
มือหนึ่ง150,000
มือหนึ่ง150,000
มือละ150,000เอาได้รถมอเตอร์ไซค์แล้วครับเสร็จแล้วเฮาติดปีกเสร็จเดี๋ยวเฮาไปเติมน้ำมันนะครับแล้วเฮาก็ไปไหว้พระธาตุหลวงเลยนะครับ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศ ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะว่า เป็นจังใดแน่แล้วนะครับบ่ได้มาโดดแล้วนะฮะนครหลวงเวียงจันทน์ ซ้ายมือเขามีคอนเสิร์ตโอ้ยเขามีมวยตัวนี้
มวยนี่
มวยยังก็
โอ้ลาวลาว
มวยลาวมวยยัง
มวยลาว
แม่นบ่
นี่
มวยยัง
ประเทศอย่างนะ ที่ลาวกับประเทศ
โอ้มีสนามมวย สนามมวย
หมดเลย
แต่เขาน่าจะซกตอนแรกเวลาเขาไปซกตอนนี้นะฮ้อนแท้ เอาแต่อากาศจะดีนะเขาน่าจะเปลี่ยนมาซกตอนนี้ไปเฮาเดินทางครับ มันแมนอยู่ว่ะทางมาปั๊มน้ำมันนี่ อ้าว PV Oil PV Oil <laughs> ปั๊มน้ำมัน PV Oil นะ โอเคครับอยู่นี้มีแอสซังนะครับแอสซังพิเศษแอสซังธรรมดา เอาแอสซังธรรมดาเติมสักเท่าไหร่30เนาะ30โอเค เอาเดี๋ยวเติมน้ำมันก็นะ เติมน้ำมันก่อน เปิดยังไง ถ้าพี่ไปสีหอมเดี๋ยวจะไปพระธาตุหลวงก่อนทางนี้นะครับ ไปองค์พระธาตุหลวงเสร็จแล้วก็ค่อยหายังกินก่อนน่าจะบ่ายโมงแล้วครับ13 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวเฮากะ น่าจะมีเวลาบอดนนะครับสำหรับการเลาะภายในนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะพา น้องปราดนะครับเดี๋ยว ในจุดสำคัญสำคัญนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวภายในนครหลวงเวียงจันทน์นะรถยังหลายเลยครับ รถหลายอ่ะ รถเยอะมากเลย
เออ ก็คือเขาจะเอารถนี้ ไปจอดอยู่ทางในเลยทุกคน แล้วก็จะไปนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ
วัดพระธาตุหลวง ถึงแล้ว เอาหามงจอดรถเขาก็ จอดพี่ก็ได้ นี่แหละเดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างในกัน
โอเค
นะ
เดี๋ยวหามาจอดรถก่อน
ยางเข้าไปว่า งามนะงามบ่
งามเนาะ เหลืองสง่าเลย
งดงามตามเลย
วัดงาม วัดงามหลายคนพระธาตุหลวงเวียงจันทน์
ไปมาฮอดแล้วก็เข้าไปนมัสการองค์พระธาตุเนาะ
ไป
บ่เคยมาเนาะ
บ่เคย
บ่ที่ไหนก็บ่เคยนะเพราะว่าเป็นการมาเทื่อแรกของนางนะฮะเดี๋ยวมื้อนี้เฮากะ
เคยมาเลยเนาะ
จะได้เข้าไปเป็นเทื่อที่สองเข้าเทื่อที่สองแล้วนี่
บ่
ปกติมาดูอยู่แต่ว่าบ่ได้เข้าจักเทื่อมาแต่เทื่อนั้นเข้าไปเทื่อเดียวกับเคยเล่ากับทีมงานบ้านนา พระธาตุหลวงนะครับเป็นพระธาตุ
เวียงจันทน์
เจ้ารู้จักประวัติบ่
เคยเรียนอยู่
เคยเห็นอยู่เอาให้ฟังเด้อ
แต่ว่าลืมละ
<laughs> เอาให้เวลาดาวน์โหลดข้อความเลย <laughs> ดาวน์โหลดข้อความเลี้ยงใดเฮาเข้าไปด้านในกันครับ
อืม โอเค
เอาคนลาว 5,000 ต่างประเทศ 30,000 ทุกประเทศเลยเด้อ ไป
เดี๋ยวทดเงินกันเด้อจะฝากไปเด้อ
โอ้เดี๋ยวเงินกันเนาะ เอาเงินก่อนเงินก่อนเอา
โอเค
ไป เอานะฮะเดี๋ยวยังใด มื้อนี้นะครับได้มาเข้ามานมัสการนะครับพระธาตุหลวงซึ่งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองพระธาตุเก่าแก่ และก็เป็นพระธาตุที่มีความ สวยงามมากเลยนะฮะอลังการงานสร้างเลย เฮ้อ งามบ่
งาม
งามบ่ สุดยอดเนาะสีทองเนาะโอ้โห
ทองเลยอ่ะ
ตอนกลางคืนนี้บอกไว้ก่อนนะกลางคืนนะเขาเปิดไฟอ่ะเป็นสีทองเลยอ่ะ
เป็นยังไง อ๋อ อืม
สีทองอารามเฮาจะย้างบนซ้ายหรือบนขวาดี บนซ้ายไปบนซ้ายมา
แต่ซ้าย
เอาบันนี้เฮา พ่อหูประวัติขาวๆของพระธาตุบ่ จากที่เรียนมา
ที่เรียนมา
นะจากที่เรียนมาอย่ายิ้ม <laughs> เอาจากที่เรียนมาเป็นยังไง ฮะ
อ่าอัน
อันหยัง นะสร้างมา
ลืมแล้ว
ลืมแล้วโอเคจบ <laughs> ก็อาจจะจบดนแล้วเนาะ จบดนแล้วเอาบ่เป็นหยังฮะเฮาก็ได้มาเบิ่งพระธาตุหลวงมาไหว้พระธาตุหลวงเพราะว่าหยังฮู้บ่ เดินทางเข้ามาที่นครหลวงเวียงจันทน์อันดับแรกเลยสิ่งที่จะพลาดบ่ได้ก็คือการได้มานมัสการองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพระธาตุหลวงนี่เป็นลำดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆมากะ เข้ามาที่เวียงจันทน์กันนี่เลยนะครับมาเลยนะฮะอันดับแรกเลยมื้อนี้มากับสายฝนโปรยปลายอากาศดีเนาะอากาศดีมากๆเลยนะฮะเอาเรื่องใดเฮาชมความงามของพระธาตุกันดีกว่าครับ ถ้าเป็นอยู่หน้าพระธาตุก็จะมีร้านขายซินร้านขายของฝาก อย่างหลายเลยขายซินลาวแล้วก็เสื้อ พระธาตุหลวงนะฮะ ไปเดี๋ยวเฮาวนไปทางพี่ก่อน รอบๆพระธาตุหลวงนี้แบบ งดงามมากอะฮะใหญ่มากเลยอะ งามบ่ปาด
งาม
เป็นบุญเลยแหละที่ได้มา
แม่
ท่านใดที่เดินทางมากอะ ต้องได้มาน่ะนะ ท่านบ่มากอะโอ้เสียดายเลยแหละนะ
หันมาบ่อนนี้บ่มาพระธาตุหลวงก็คือว่ามาบ่ฮอด
มาบ่ ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์เด้อเอ้า อันนี้ก็นี่เห็นบ่นี่ อยู่นี่แหละนี่ อันนี้แหละ เคยมาอย่างก็คือ
อันนี้บ่
อันที่ไอ้อ่านเมื่อกี้นึกไอ้ก็ลืมละ งามสุดยอดใหญ่อลังการงานสร้างเลย นี่พระชัยเชษฐา เป็นรูปปั้นพระชัยเชษฐา แม่นบ่ฮะ ถ้าอยู่ริมแม่น้ำโขงเป็นเจ้าอนุวงศ์
แม่พระไทยสัญญาเศรษฐาธิราช
แม่นบ่
ไทยเศรษฐา เจ้าไทยเศรษฐาธิราช
เจ้าคือแนมไก่แท้ พระชัยเชษฐาธิราชแม่นบ่
แม่
โอเคป้าเฮา หากินข้าวเปียกก่อนดีกว่าหากินข้าวก่อนดีกว่าเฮาจะออกทางพี ถ้าพูดกับง่ามปาด
ได้มา
ซ้ายพุ่นน่ะ
กราบไหว้ ได้มานมัสการ
ซ้ายพุ่นน่ะโอ้โห
โอ้ทางนี้
วัง
งดงาม
วังเลยนะ
เป็นวังเลยพระราชวัง
โอ้ พระราชวัง ข้าวเปียกหมูกรอบมาแล้ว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 แล้วเดี๋ยวเฮารองท้องเสร็จนะฮะเป้าหมายต่อไปเฮาเดี๋ยวพานั่งฟาดนะครับเฮาจะไปเจอกับ ประตูชัยนะเคยไปบ่ประตูชัย
บ่เคย
บ่เคยไปนะบ่เคยไปแน่นอนเพราะเป็นการมาเทื่อแรกของเพิ่นนะฮะเดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งความงดงามของประตูชัยนะครับใหญ่มากเลยนะฮะเป็นประตูแห่งชัยชนะนั่นเองกินดีกว่ามา
ไม่เคยมา
อึ๊บ กินมาที่สปป.ลาวนะครับเมนูที่พามาได้ก็คือข้าวเปียกนะฮะเบิ่งด้วยครับโอ้โหอึ๊บ ข้าวเปียกก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะฮะที่ รสชาติแซ่บติดปากแน่นอนนะฮะมีข้าวเปียกกับเฝอนะฮะเฝอก็จะมันจะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเองนี่
ก๋วยเตี๋ยวทางคุณ
คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวทางพุ้นนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวเฮากินเสร็จแล้วเฮาก็ออกเดินทางต่อนะครับพิกัดต่อไปไปที่ประตูไซนะครับภารกิจผมก็จะพานางปาดนะครับ ไปเบิ่งประตูไส้ครั้งแรกในชีวิตของเพื่อนเลยนะฮะไปเดี๋ยวกินก่อนนะฮะโอ้โหเบิ่งรส แซ่บท้องแซ่บท้องแน่นอนเลยแซ่บท้องแน่นอนเลย หมูกรอบ มันจะเข้มนะ